เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวใหญ่ด้านวงการไอทีระดับโลกปรากฏบนสื่อหลายสำนักนะครับ โดยในสื่อนี้มีการระบุว่า John McAfee นะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังบริษัท software ป้องกันไวรัสเก่าแก่แห่งหนึ่งนะครับ ในนามว่า McAfee นะครับ ได้ฆ่าตัวตายนะครับ ในที่คุมขังที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน ข้อมูลจากทางการนะครับได้มีการระบุนะครับว่า John McAfee นะครับในวัย 75 ปี ถูกพบว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน หลังจากที่ศาลของประเทศสเปนอนุมัติให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาการเลี่ยงภาษีในช่วงปี 2014 ถึง 2018 John McAfee นะครับเป็น programmer ด้าน computer ที่มีชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงทศวรรษ 1980 เมื่อเขาได้ก่อตั้งบริษัท McAfee Associates ซึ่งเป็นบริษัท software ที่สร้างชื่อโดยการจำหน่าย software ด้านการรักษาความปลอดภัยใน computer เชิงพาณิชย์ ต่อมาในปี 1994 John McAfee ได้ลาออกจากบริษัทเพื่อไปทำธุรกิจอื่นๆที่ยังอยู่ในแวดวงไอทีต่อไป โดยที่ต่อมาในปี 2010 บริษัท Intel ได้เข้าซื้อกิจการของบริษัท McAfee เป็นเงินจำนวนถึง 7.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยบริษัท McAfee เป็นส่วนหนึ่งของแผนกหน่วยรักษาความปลอดภัยทางโลกไซเบอร์ของบริษัท Intel ในช่วงเวลานั้น ก่อนที่ต่อมาบริษัท McAfee จะแยกตัวออกมาเป็นบริษัทด้านรักษาความปลอดภัยอีกต่างหากในปี 2016 John McAfee เกิดในสหราชอาณาจักรในปี 1945 และต่อมาพ่อแม่ของเขาย้ายไปเวอร์จิเนียในขณะที่เขายังเด็ก เมื่อเขาอายุได้ 15 ปี พ่อของเขาซึ่งมีอาการติดสุราได้ทำการปลิดชีพตัวเอง โดย John McAfee ได้กล่าวว่า ทุกวันผมจะตื่นนอนพร้อมกับพ่อของเขา ซึ่งเป็นคำสัมภาษณ์ในนิตยสาร Wired เมื่อปี 2012 ในช่วงกลางยุค 90 John McAfee ได้ก่อตั้งบริษัทที่ดำเนินการเกี่ยวกับโปรแกรมสำหรับส่งข้อความสนทนาในนาม PowWow ในระบบปฏิบัติการ Windows และต่อมาเขาได้ลงทุนในบริษัทที่ให้บริการด้านไฟร์วอลล์ชื่อ SonAlarm และได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการของบริษัท แต่ McAfee ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และเริ่มมีปัญหาด้านการเงินตามมา ในช่วงปี 2009 เขาเหลือเงินเพียง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากที่เคยมีเงินมากถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เขาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย และเขาต้องขายทรัพย์สินและงานศิลปะที่เป็นของสะสมราคาแพงออกไป ต่อมา McAfee ได้ก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า QuorumEx ที่ตั้งอยู่ใน Belize ซึ่งเป็นประเทศแคริบเบียนที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกากลาง ซึ่งบริษัทแห่งนี้ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวกับยาปฏิชีวนะจากสมุนไพร แต่ต่อมาในปี 2012 ศูนย์วิจัยของเขาถูกบุกตรวจค้น โดยหน่วยงานปราบปรามกลุ่มแก๊งของกรมตำรวจ โดยทางการมีการสงสัยว่าบริษัทของเขากำลังผลิตยาเสพติด ซึ่งเป็นยาเสพติดที่สามารถสร้างความรู้สึกสบายและผลกระตุ้น ซึ่งผิดกฎหมายร้ายแรง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยถูกตั้งข้อหา แต่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ก็ต้องมีการปิดตัวลงไป และมีรายงานว่าเมื่อตำรวจบุกเข้าไปในบริเวณพื้นที่ของเขา เจ้าหน้าที่ได้พบ John McAfee นอนอยู่บนเตียงกับเด็กหญิงอายุ 17 ปี ในปี 2012 John McAfee ได้กลายเป็นบุคคลที่สังคมให้ความสนใจอีกครั้ง อันเนื่องมาจากคดีการสังหาร Gregory Faull ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเขาเอง โดยฟราวนั้นมีปัญหากับไลฟ์สไตล์ของ McAfee มาสักระยะแล้ว แต่ McAfee ก็ได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การฆาตกรรมนั้น และพยายามหลบหนีซ่อนตัวจากหน่วยงานทางกฎหมายท้องถิ่นไปแบบเงียบๆ กระทั่งในที่สุด John McAfee ก็ได้ถูกจับกุมตัวในกัวเตมาลา หลังจากที่หลบหนีมาได้เกือบ1 เดือน และเมื่อเขากำลังจะถูกส่งตัวกลับมาที่ Belize McAfee ก็ได้แกล้งว่ามีอาการหัวใจวายถึง2ครั้ง ซึ่งการแกล้งหัวใจวายกำเริบนั้นได้ผล และทำให้ McAfee ถูกส่งตัวมาที่ไมอามี่แทน และที่นั่นในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับ Janice Dyson ซึ่งเป็นอดีตหญิงให้บริการ และ McAfee กับไดสันก็ได้แต่งงานกัน ปี 2013 John McAfee ถูกพูดถึงอีกครั้ง เมื่อปรากฏตัวในวิดีโอคลิปที่มีชื่อว่า How to Uninstall McAfee Antivirus หรือแปลเป็นไทยว่าวิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสของ McAfee ซึ่งเป็นวิดีโอที่สื่อให้เห็นว่าโปรแกรม anti-virus ตัวนี้ไม่ดี และควรลบมันออกไปจากเครื่องซะ และในวิดีโอยังเต็มไปด้วยคำด่าและการนำเสนอโดยตัว John McAfee เอง ที่รายล้อมไปด้วยสาวๆที่คอยเล้าโลมตัวเขาอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นการนำเสนอที่แหวกแนวเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับการที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท anti-virus ระดับโลกที่มีเงินระดับ100 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งการนำเสนอคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เกิดจากปัญหาการแย่งใช้สิทธิ์ในชื่อ McAfee ที่ทางจอห์นและบริษัท Intel ยังตกลงกันไม่ได้นั่นเอง ต่อมาในปี 2015 ชื่อของ McAfee กลายเป็นข่าวพาดหัวอีกครั้ง เมื่อเขาประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะผู้สมัครจากพรรคไซเบอร์ ที่เป็นพรรคการเมืองที่เพิ่งประกาศเปิดตัวขึ้นมาใหม่ แต่ต่อมาในปีนั้น เขาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพรรคเสรีนิยมแทน และ McAfee ก็ยังได้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งในการเลือกตั้งปี 2020 แล้วจุดพลิกผันล่าสุดในชีวิตของเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเดือนกรกฎาคมปี 2019 McAfee ถูกจับในสาธารณรัฐโดมินิกัน หลังจากที่เขาและพวกอีก 5 คน ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเดินทางด้วยเรือยอชต์ที่บรรทุกอาวุธ กระสุน และอุปกรณ์ทางทหารระดับสูง ในเดือนตุลาคม 2020 McAfee ถูกจับที่สนามบินนานาชาติของบาร์เซโลนา เมื่อเขากำลังจะบินไปอิสตันบูล เขาถูกจับโดยทางการสเปนตามคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐ เขาถูกตั้งข้อหาในรัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกา ในข้อหาเลี่ยงภาษีเป็นเวลา 4 ปี และล้มเหลวในการรายงานรายได้ของเขาจากธุรกิจ cryptocurrencies งานที่ปรึกษา และการขายสิทธิ์ที่เกี่ยวกับรูปแบบการใช้ชีวิตของเขากับผู้สร้างหนังสารคดี ซึ่ง McAfee เป็นคนที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลตั้งแต่เนิ่นๆ โดย McAfee อ้างว่าความพยายามที่จะส่งตัวเขาไปยังสหรัฐ มีแรงจูงใจมาจากเรื่องการเมือง และหลังจากที่ศาลสูงสุดของสเปนอนุมัติการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาแล้ว John McAfee ก็ถูกพบว่าเสียชีวิตที่เรือนจำ Brians 2 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสเปน John McAfee ค่อนข้างเป็นที่กล่าวถึงในโลกโซเชียล ด้วยบุคลิกและไลฟ์สไตล์ของเขาเต็มไปด้วยสีสันและโลดโผน ไม่ว่าจะเป็นการผลาญเงินไปกับชีวิตส่วนตัวที่หรูหรา หรือรายล้อมไปด้วยเหล่าสาวๆ และบอดี้การ์ดที่ถือปืนอยู่เคียงข้าง ถึงขนาดที่ Hollywood ยังต้องรู้สึกทึ่งกับชีวิตของเขา โดยในปี 2013 มีข่าวว่าบริษัท Warner Brothers ซึ่งเป็น production house ชั้นนำของ Hollywood ได้ซื้อสิทธิ์ในบทความ John McAfee Last Stand ของนิตยสาร Wired เพื่อเตรียมจะสร้างเป็นภาพยนตร์
We're gonna miss our flight. Our flight. <laughs>